มาบึงกรมาวิธีอันนี้มัน,นามะขามแม่นบอกนามะมคา,ามเผาเาปุ๋งเลยเนาะหัวหอมกระเทียมซาเออว่าแม่นซาเ <Okay. S 1> มาาื่อกามื่กาอ่าสบายดีพี่น้องตอนนี้เบาสักจุดเนาะสี่ไปเที่ยวหมู่บานปังนอนเนาะตอนนี้ก็กำลังลงเนี่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมาลิมตามหมู่บานชนบทหรือแถวลงมบาน ก็ี่เป็นอยู่ทั้งเมืองโรงรบางน้อยนึน่งเนาะแล้วเาจะขามโดยเฮรืองขามฝางแต่บ่าุ้งว่ารายใจสิเท่าไดเนาะขอ oh, จูมือพระเดชพระคุณทานสักจิกชาแนลมาเร็วพี่น้องเอย๋ยหนึ่งไลน์หนึ่งซับหนึ่งแซ่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจอากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเนาะอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว โอ้ม oh, ีบนนั่งทักแม่พี่น้องสนาบานมันจะทุกวาอาหารมันทุกสื่อเครื่องสื่อของมาจากฟังนั่นเนาะมาจากฟังเมืองหลวงกระถาก็มีการจกไมีชีวิตของแม่นม้ำของแคมโลควาบางมาตู้เอาน้ำพุ่นหนึ่งเทไรนี่พ่นขามนะ คนึงเท่ายคนขามคนคนน <c oughs> ึงหาพันกีบเนาะรถจักเท่ายรถจักรทำสิบพันจำนว่ามากพันเดียวก็สิบห <c oughs> ้าโอ้โหือว่าตถีเป็นเงินไทยกับมีแต่ประมาณสาบาทหนึ่งพี่น้องได้เครื่องเข้อฮ่อมาพี่น้องบันไดเครื่องเขาเขาซื้อ โลเทาได้หนิก็ข้หวอนะ่ะโลสิบพันว่ะโอ้่อยเห็นในปลาในไลายขนาะดเลยโลสิบพันฝ <c oughs> ากนั่นกันสิเป็นนักท่องเที่ยวเนาะกำลังเดินทางไปงทำนี่เนาะอัอนนี้ก็กำลังออกกันพี้น้องใส่เวลานี่ประมาณ ตอนนี้เก่าโมงครึ่งเก่าโมงสามสิบสองเนาะวิวงามไรพี่น้องกับขางนี่ก็คือสินธุนอันซุปเปอร์ห้างเนาะเนี่หรอในขณะที่ว่าเพื่อนนั้น่ะรอคิวห้างเพื่อนเพื่อนกระปูกักพริกวักเขือเพื่อนกระปูกขหัวสิขอกหัวสิไข่เนาะแล้วเพื่อน,อนก็เลี้ยงเป็ดพร้อมเลี้ยงป้าพร้อมพี่น้อง <laughs> นี่คือบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสดสดวันไหนจะเลน่นเคื่องดูสานเนาะทราบปะไงนะเอ้ยอันนี้เป็นขั้วรถไฟหนับปะป้าหนับปะปาโอ้เครื่องบินกับกระลัาะซีรงพี่น้นองเอ้ยนี่เครื่องบินกับกระลัาะซีรงเนี่ยเอซู่ไปพี่น้องเห็นกับค่ะใ เวราถไฟพี่น้องเนาะแล้วก็เครื่องบินสังเกตเบางหนา้าจะเป็นอเอเอเชียพี่น้องเนาะเอเชียกำลังสีแลนดิง้งจัดพี่น้องเนาะหมอกลงจัดเลยนี่แหละวิถีชีวิตทิมนำพี่น้องอตอนนี้ก็มอซิมาฮอทาเพื่อบาเนี่ก็ลุกบานม่วงคำ ใส่เวลาบอ่อหอดหาหน้าที่สำนอกกำมาหอดบานม่วงคำตอนนี้เิ่นอ้สะดวกสบายเนาะขี่ขามปากแป๊บเดียวนึง่ง้ายจ้อยซอย,ยบอ่ได้แล้วเิ่นเกียใจใหญ่<า>เลยบริเปิดเชียวมัน <c oughs> เฮ้ยบ <c oughs> ริกินแล้วบ <c oughs> ริกินข่าวแล้ววานนี้นะโอ้เห็นส่วนพักส่วนมีพี่น้อง ส่วนผักส่วนมี<ล>เป็นตะแพรงไงเนาะลงมาแล้วบางอย่างใหญ่นะพี่น้องพ่นตบไข่โอ้บานในตบไข่พี่น้องโบน่าเสื้อเวลดูนี่ยังมีไข่อยู่อะ่ะนี่เป็นไข่สดๆเลยพี่น้องเนาะโอ้ เพ <substit uting> uh ิ่น <Pharise> ต <es> mm ้ม hmm, ต so <Island> mm ้มอยู่นี่บ่๊ะเนแบบว่าเขาเจ้าเห็ดไข่แบบขอบครัวเนาะไข่แพนพี่น้องเนาะโอ้มีลายลังพี่น้องนี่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 โอ้โนี่ผลเห็ดแบบนี้พี่น้องข้อดีอย่างไทยหูบได้เนาะถอดให้ซิมก็ได้บ่ไข่แพนจะได้ โบวนีนบบ้ำมันวนนะโบว์บึงกรรมวิธีอันนี้มันนามะขามแม่นบอกนามะขามเผาเผาปุ้งเลยเนาะแล้วเ์บึนก็จะลงกันนะลงนามะขามแล้วก็เอาเอาไม้ฝาดหน่อยหนึ่งฝาดให้มันเหนือเขานังวัวหอมกระเทียม ซาเออบ่แม่นซามักกาให้มันเมียนเออใส่ขิงแดงบ่แล้วก็ใส่มักเรนเนี่พี่น้องเนาะมักเรนมักกะเทศดเดะให้มันมีรสชาติอันนาสม่ำน้อยนึงแล้วก็ไปพึ่งแดดมัดมือพ่อบ่พึ่งแดดมือนึงมือนึงนี่เขาได่ายเขาด่ายจากแผ่นว้า เจดผู้สานแม่สลายสานแม่ไปได้ร้อยทรงรอยเขาเขามีบอลทรงประจำบอกเลยว่าจะได้ทรงเด็กงก่นึงตารางเขาคเ้ายนี่แผ่นเป็นเป็นเจดิเขาค้ายจดิว่าสิสอซอยเขาคายเป็นแผ่นแผ<อ>่นงจด้สิบแผ่นตัวเซนห้าโอเป็นสิบห้าพันสิบแผ่นต่เซนหะ ยามนี่ยังมีไข่ยอยู่แบบนี้นนว่าเมือหอมี่เดือห้านอะเอาอยู่ใส่เอาน้ำคองอ่ะเขามาส่งเต็นเนือ,นอมาเต็น,น้ำาคุณน้ำสี่และว้าซ่ัน,นหาัใส่ขอมันเดือนเดือส่เดือห้าคนอันไก่น้ำเนี่ยไ่่จ,งจงงังหวเมืองไม่สนนโอ้มาเเมืงมมอมงไมพง่พุนเมืองไม่พงศรีพุ่นะโอ้นนำาอ้ไข่น้ำาอ้ ส่แลล้วเเริมมียคือว่าโอ้น้ำห้องเจ้ากระซือโอ้ผนับสื่อไขรมาทางใดก็เอาทางนั้นทามาใจไม่บอกเลยว่าจะได้จะไงเป็นเรื่งผู้มีสือยงถ้าจะอาไล่ขั้นตอนไล่ขั้นตอนนะเจ้าเฮ็ดไข่มาดนแหลอ ตัว่ามือหนึ่งในเราได้ประมาณสองอยแผ่นและตีราคาว่าอ่าสิบห้าแผ่นตอ่อสิบแผ่นตอ่อเส้นหาแผ่นสิบห้าพแผ่นสิ0 0้าพโอ้พี่น้องต้องการขายเบอร์โทรติดอยู่เนาะอยากอยู่แบบสงบสงบก็บมาทางนี้เด้อพี่น้องเนาะเป็นโมบานที่ว่าเออลืน่นล่มดีพี่น้องเนะาะผ้าเมตูเป็นเห็ดไข่

พี่เจคบผัมวมีลูกน้อยเราเข้าเห็ดบ่อยเพราะว่ามันมันเวียกย่อยนีย่เวียกลายทางทางทับทางไรทางฟักทางอันนี้ <c ười> มันเวียกลยไลยเช่นเดียวใส่เกี่ยเห็ดถ้ามันสะอาดเพราะมันมีหัดนี่ต้องใช่แห่งงานขนลายทันวันเยอะนี่ล้วงพอบางอะไรด้พี่น้องเนาะสันเยอะโอ้กับเยอะนี่เนาะเขาเห็ดอันเขาเห็ดด้วยขนแล้วมันด้วยแห้งต้องใช่แห่งงาน มีพูทธากแล้วก็มีพูทตบแล้วก็มีพูทธักไข่เลไข่ซอยทีน่ะต้องมีผู้ซอยเนาะเออสิยัางจำห้าคนอันนี้อันนี้แม่นอันเดียวกันติเหรอนี่อันนี้มันคงปลาเป็นเถงแค่นั่นเป็นเถงต่างหากเออค่อยในย่าอย่างกล่องเต็มมีเปลือกเถ้าโอเคกำลังอีเกียวข้าวหนาอืมโอเคข้าหนาเรียวหนาหนึ่งเลยอย่างหนาหนึ่งเลยเลยเอาขอบใจหลายๆ้ด้วยสุดเออไปเขึอนในบ้านกันเจ้ายวไปเห็นยังไงในบานโอ้ไปลมเวียบบ้านหนึ่งคนหมาโล่นบริษกทในดินในดอนยังไงอ๋ออยากได้เลยเนาะได้ โอ้ใครมาเต้ซี่เออมาเตพุ่นน่ะอันสิงคขงพุ่นน่ะโอ้มาเป็นมาเต้อันน่ะอันยังบอลเขาอันนี่นะน้ำน้ำจัดน้ำจัดเหรนวะนี่เลยโอ้มาเต้สิงคังมีซ่วงข้าวพ่นนี่แล้วเอามาจะได้จังบอลเ่าเนี่ยเขาใส่ไงเพราะนั้นเขาเขาจะเอาเต๋อเาก็บแล้วเอาเป๋ามาเนี่ยปลาเนี่ยเต๋อเนี่ยเต๋ออันแดงนี่แหละวะนี่เลย นี่คือเป่าแดงขึ้นมามันก็จะจักมือว่ะจักมือจะหดไปประมาณมันก็จะเก็บนกเพิ่มมีค่าเี่ยก็จะเก็บพุ่นมันมาแล้วก็จะมาเบยไปแล้วมาเสื้อเป่าอยากเสื้อเป่าล้วก็จะเอาเสารุดมาอบนหน้าเสื้อเลยววาบนเอาเนาะคือเมนเนี่ยมาแล้วเขาก็มาเบยค่าเดี๋ยวมาปักทับทับแล้วเขามา ฟักไหลอะไรโซตันลงตันอ้อมเออไมีแหละปันอมมามาไหลอีกทีฟักเปิดเปิดซ่าเอว่นนั่นน่ะซ่ามสุดสีสุดเหมือนเด้บ่ในไงคือคิดไม่แหละวันบางคนก็จะมาเฮ็ดเฮาแดเฮาเฮ็ดละเอียดเป็นบางคนเขาต้องได้เฮ็ดละเอียดเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นสีมันข้าวมันไม่ว่าเมื่อมันเสียค่าเฮาออ๋มันมีค่าส่งนม่แหละมีค่าส่งกันเพื่อก็เอาไปหัดแล้วก็จะก็จะก็ตีกติกับ หัวใจกองจละเอียดแล้วมันไปไหลไปเป็นหลุกน้ำคลองมาเลยว่ะหัาปุงเป็นน้ำคลองโอ้ักปักเปลกเสื้อเครื่องปั่นวันนี้ง่ายๆคือในรายขั้นตอนไป่นอะวันนี้นี่เราไหลไม่ได้ปักมันไหลเนี่ยไหลอ้อมมันไปเข้ปั่นอ้อมมันไปไหลตึมปักเปลเสน่งนี้ซ้สสุดอ่ะข้บใจเด้อเจ้าเข้าใจลู้เลยดียเลย ด้วยไปแม่นแหละให้ม sì> ันเป็ดเพราะมันส้มเพรมันน nah, ั่นมันหอมนน้ส้มนน้ส um ้มก็ได้น um> ้มะขามน้มะขามมันหอมปลว่าเฮาไปจืนแล้วมันแปลว่ามันบดนะออน้ส้มมันดมะขามดมันหอมมะขามปอมซมันด ข oh, ึ้นในบ้านก็เพส้นหมาญเนี่ยอันน่ะวาซิมาทาโอ้มีมีแขกมีแขกมาเที่ยวพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตเนาะเมนแต่เฮาแท้ๆท้อานัทประตูจัดถั่วอยู่นี่บริบริจัดมาจกเจอที่โอ้อันนี้เมนโมบานพี่น้อง มื่อนี้ถือว,วันเสาร์เลยเนาะสบายดีอู้ต่แพงแทะมาไหมดูมาไหมดูโอ้บาที้ตังเห็ดมัดบาทเลยพี่เนาะยูมอได้แหละวังเสาร์ยูมอได้เหรอเอาอีกแล้วไอ้หัดเอาอีกแลออ้วเอาอนาะเห็ดนำกันหลายคนเนาะ เห็ดเอ็กซ์ีมาแต่ได้โอ้ซอยกระเทียมพี่น้องจังกซ์ซีเนาะอ๋อมองนี่แห้งไงอ๋อเห็ดน้ำกันหลายคนแต่เนาะเห็ดน้ำกันหลายคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เราบาสกิจเกษีคอลาเพียงเท่านี้เนาะบางบรรยากาศการเห็ดไข่แพนเนาะอยู่บ้านน้องคำฮะม่วงคำเนาะ,เ,ะเป็นซื้อมอบาเนเผลบุตรดได้เนาะก็ะเป็นต้านาสนใจลิเนาะเอะบอบ่เคยเห็นเห็ดแบบนี้ก็เห็นแล้วนี่นอะอ่าหวังว่าพี่น้องจะมีความสุขกับการติดตามรายการเนาะ บ้านเฮ็ดไข่แพนทั้งหมู่บ้านเนาะเป็นขังทับิษที่ว่าบ่าวสักจิกมาเห็นมาพอเนาะหนาสนใจรีพี่น้องเนาะหากใดอยากมาเที่ยวชมก็อย่ามาติดต่อมาได้เด้อเนาะอ่บ้านเฮือนนี่ยังกับเป็นตะยางดีพี่น้องแถวนี้นะเออหนาสนใจพี่น้องเมื่อทางหมู่บ้านเนาะวัดกับวัดเก่าวัดแก่เนาะนี่เฮ็ดไข่แพนเมื่อนี่นี่วัดอ่อนซ้อนเลยพี่น้อง วัดก,วดก็วัดเก่าวัดเก่าแท้ๆมุ่งแป่นเกดนะทางลังบาสักจึกเนาะนะ่าสนใจรีเนาะสำหรับคลิปนี้กับบาสักจึกกับสิคอจบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ EP ต่อไปนะขอให้ทานอยู่ดีมีแห่งความเจ็บยด้ความไข่ยามีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายไปบอลาไปนำไอบไอจะพาลอก เที่ยวชมหลวงพระบางเที่ยวเมือมันรถชมวัดวารามไอยังคอยคนงามมาเที่ยวหลวงพระบางจะมาทางรถหรือจะมาทางเรือจะบินข้ามถือนั่งเครื่องบินสปายอินดีต้อนรำบริการด้วยใจเที่ยวด้วยกันไหมใจเธอสนใจบอกไปหลวงพระบางกัน างสบายใจใจเธอสงบแสงแดดเย็นเย็นให้เบาเพลินเพลินจบมาเที่ยวลงงระปางไง่ายง่ายไม่ต้องนี้ฟังเสียงน้ำตกทินไหลเบาเบาลมเตียงกาแฟแล้วหอมหวานสบายดีย็นย่ำหน้าฝนพาชมถนนฟอร์มีทุกเวลานาทีประสบการณ์ดีดีไปลงพระปางกัน